ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง ไฮ่นาข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เสียไปไสเบิดละน้ำ
ว่ายังมีน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่ไสละปลาเจ้าบาดนี่ บ่แม่นนกอันนี้ละบ่
โอ้ย พี่น้อง
ใส่ ปาด เขาว่าแล้ว
ขวดผ่องไว้หมู่บ้านนี่
ปาด เขาว่าแล้วว่าเจ้าของขวดผ่อง
ปาด ปาด ปาด
นี่หยังกะสิเอาง่ายจังซี่เลย พี่น้อง <laughs> เอาทำไมบาดนี่ มันเอิ้นสิไปอยู่ทางไหนเนาะบาดนี่
บ่เดี๋ยวโอ้มา
<laughs> บ่เดี๋ยวโอ้เกามือกันละยุบโลด บอกว่าให้ขวดผ่องไว้แนวนี้ เห็นไดเอาง่ายบ่ ม่วนค่ะพี่น้อง เอาปลาข่อนบาดนี่ บ่แม่นอยู่ทางกลางมันก็สิมีอยู่บ่ เอา <laughs> น้ำหมู่บ้านยังอันนี้อยู่แหม เสียไปใส่เบิด คาวเดียวเลยแบบ
มันบ่มันก็บ่คาวเดียว
โอ้ มันก็คาวโพดหมู <laughs> คาวจนน่าตกใจ
อยู่พุ่นนี่
อยู่หม่องไหนๆ
นี่แหละใกล้
เจ้าของก็ย่าง แล้วล่ะบ่ เอาเบิดแล้วบ่ มันคือจั่งตกมือเจ้าของไปฝั่งทางนี้อีกอันหนึ่งนะ ทางเหนือนะ ได้แล้วบ่ เอ้ย โคตรผ่องไว้ เอาดีคักติ ไหน เบิดบ่ เบิดแล้วล่ะ ไป ย่างไป ย่างได้อีก
โอ้ พี่น้อง
เซ
ปาด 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 ปาด
ปาด อุ้ยหมู มันต้องยกไปทีละสเต็ป มันต้องยกไปทีละชั้นอะ เจ้าของอยู่ข้ามขั้น <laughs> อุ้ยพี่ เอายกมาบาดนี้ ยกมาทีละขั้น อย่า ปาด พี่น้อง อุ้ย เปิดมาอยู่พี่ เต็มอยู่บาดนี่ ปาด พี่น้อง อาญะอยู่
อุ้ย
ปลาหยัง
ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยลงในถ้ำ
เอียน
กะปูเนี่ย
บ่ โอ้ย พี่น้อง มึงในอาญะอยู่บาดนี่ จกกะปูละบาดนี่พี่น้อง เอา เอา จกเข้าไป
เอามันเลิก ปาด
เอาอันนี้ <laughs> โอ้ย ปาดบาดนี่ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาซอยกันเด้อ เอาปลาข่อนจ้ะพี่น้อง มาเด้อบาดนี่ เอาปลาข่อนไฮ่นาข้าวเหนียวบาดนี่ เป็นไง โอ้ย นี่ก็มุนอายะละบาดนี่ ข้าแต่เล่นอยู่เทิงๆ สิติ มันก็ดูเอาขึ้นมาก็ดู เจ้าของอย่าเหยียบไว้แหม ยับไปทางจังสันจ้ะ เจ้าของ อุ้ย กะปูน้อยก็มี ปาด อู้ เปิดไปกับแม่นๆ แฮงอันนี้เด้อบาด
บักหลายหนึ่งพี่น้อง บักหลายหนึ่ง
โอ้ มันตายไป มันจะเน่า บ่กล้า ของคือบ่เอาน่ะมานำ คือบ่ถือโอ้ โต พากันอยากลงหลาย มา เป็นเบียกกระบาดนี่ เอาไปลงบ่ลง เปิดไปอีกหมอ อย่าเหยียบ เปิดภาพไปจังซี่ เออ
เบิดแล้ว
โอ้ย โอ้ เบิดบ่ ไปฟังข้างบน เอาปลาข่อน